มวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กป่า พันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพาง ตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน สวัสดีครับผมอาจารย์แดนวันนี้ขอนำเสนอไม้มวยไทยโบราณท่ารามสูรขว้างขวานนะครับรามสูรขว้างขวานเป็นท่ามวยไทยโบราณที่มีแฟนคลับท่านหนึ่งได้ขอเข้ามาวันนี้ผมอาจารย์แดนจัดให้ครับกับท่ารามสูรขว้างขวาน ขั้นที่หนึ่งครับให้ผู้ฝึกฝึกปัดหมัดตรงแล้วกระโดดสับศอก ปัดหมัดแล้วกระโดดลอยตัวขึ้นพร้อมกับสับศอกลงไปที่ศีรษะ ฝึกหัดการกระโดดลอยตัวขึ้นให้สูงสูงเพื่อจะได้ง่าย ในการสับศอกลงกลางกระบาลของคู่ปรปักษ์นั่นเอง ฝึกจนเกิดเป็นทักษะและความชำนาญในการโจมตีด้วยท่ารามสูรขว้างขวาน ฝึกกะระยะในการโจมตีให้แม่นยำและมีประสิทธิภาพ ดูระยะในการกระโดดให้เหมาะสมกับตัวผู้ฝึกเองด้วย เพื่อประสิทธิภาพในการเข้าท่ารามสูรขว้างขวาน ขั้นที่สองครับฝึกปัดหมัดตรงซ้ายขวาแล้วตอบโต้ ฝึกปัดหมัดตรงซ้ายขวาให้พ้นตัวแล้วหาจังหวะโจมตี ด้วยการกระโดดขึ้นสับศอก ลงกลางศีรษะไม้นี้จะรับแค่สองไม้แล้วรีบตอบโต้กลับทันทีฉะนั้นต้องฝึกความไวในการโจมตีฝึกสัญชาตญาณในการป้องกันและตอบโต้ให้มีความสมดุลและรวดเร็วฉับไว จากนั้นให้กระโดดขึ้นสับศอกลงไปที่ศีรษะของคู่ต่อสู้ทันทีสายตาจับจ้องหมัดที่ปล่อยออกมาแบบไม่คาดสายตาเคลื่อนไหวหลบหลีกและป้องกันตัวเองให้ปลอดภัย แล้วโจมตีออกไปด้วยทักษะที่ได้เพียรฝึกฝนมาในท่ารามสูรขว้างขวานผลลัพธ์ที่ได้ย่อมมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนมันฝึกฝนให้เกิดความคล่องแคล่วและความเคยชิน เมื่อเราหยิบจับมาใช้ยามใด ย่อมส่งผลที่ดีอย่างแน่นอน ขั้นที่สาม ฝึกปัดหมัดชุดแล้วตอบโต้ เมื่อคู่ต่อสู้เดินหน้ารัวหมัดชุด ซ้ายขวาใส่เราแบบไม่ยั้งให้เราถอยหลังปัดหมัดเพื่อป้องกันตัวเองให้ปลอดภัย แล้วเมื่อเราตั้งหลักและสติได้แล้วให้เรารีบหาโอกาสตอบโต้กลับทันทีด้วยท่ารามสูรขว้างขวาน ขั้นที่สี่ฝึกใช้ในหลายๆรูปแบบและหลายๆสถานการณ์ ฝึกหลบหมัดเหวี่ยงแล้วตอบโต้ด้วยการกระโดดสับศอก การใช้ศอกจะใช้ส่วนแหลมหรือส่วนหนาในการกระแทกศีรษะของคู่ต่อสู้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ฝึกเองว่าจะหมายมุ่งให้คู่ปรปักษ์นั้น แตกได้เลือดหรือแค่มึนงงเพราะแรงศอก สำหรับวันนี้ครับก็จบลงไปสำหรับท่ารามสูรขว้างขวาน ผมอาจารย์แดนต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทย ให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไป ขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ